ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วัดหนองลังกาสร้างโบสถ์มา สิบหก ปีแห่งความหลัง สร้างโบสถ์ สิบหก ปีเนี่ยตอนนี้ปีนี้เสร็จไปแล้ว เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ใช้งบประมาณของแผ่นดินทั้งสิ้นไม่ใช้งบประมาณของราชการ ใช้งบศรัทธาจากชาวบ้าน พวกเราเองที่ช่วยกันสร้างมาได้เนี่ยก็คือจากน้ำพักน้ำแรงของพวกเรา อาจจะยังไม่เรียบร้อยแต่ก็จะปิดทองฝังลูกนิมิตงั้นใครที่ได้ ทำบุญสร้างโบสถ์จนถึงงานปิดทองแล้วก็ด้วยมือของเราเองเนี่ยเราไม่ธรรมดาคนมีบุญถึงได้ทำนะหลายๆคนก็บอกว่าอาจารย์เลื่อนไปอีกได้ไหมปีนี้เศรษฐกิจไม่ดีถ้าเลื่อนแล้วกลัวจะหมดโอกาสก่อน ทำไมถึงว่ากลัวหมดโอกาสหลายคนที่รอแล้วรออีกจนตัวเองตายก่อนเพราะว่าอายุมากรอไม่ได้ ปีนี้มีผู้สูงอายุของที่วัด เสียชีวิตไปหลายคนทางวัดเองถึงแม้เศรษฐกิจไม่ดีแต่ทางวัดก็พร้อมที่จะทำหรือเราจะไปช่วยงาน ปิดทองก็ได้หรือจะเอาลูกมีลูกมีหลานจะไปร่วมบวชก็ได้ บวชในวันที่ห้ามกราคม สองห้าหกแปดก็เจริญพรเชิญชวนเลยนะ เริ่มงานวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด แล้วก็วันตัดหวายก็คือวันที่ห้ามกราคม สองห้าหกแปด บุญใหญ่ที่เราจะได้ทำคือบุญสร้างโบสถ์และบุญปิดทองฝังลูกนิมิตขอเชิญชวนทุกคนขอให้ทุกท่านอย่าจนอย่าเจ็บอย่าเจ๊งรวยๆกันทุกคนเทอญ
มาร่วมงานปิดทองฝังลูกนิมิตกันเยอะๆนะคะ แล้วเจอกันค่ะ